สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูสกายวอล์กที่เปิดใหม่จากยูเนียนไปเชื่อมกับรถไฟฟ้า MRT ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 ครับ เป็นวันแรกที่สกายวอล์กเฟส 2 ได้เปิดให้บริการ
นี่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ถ้าเราจะไปรถไฟฟ้า MRT ก็ให้เดินมาตรงนี้เลยครับ
สกายวอล์กเฟส 2 ที่ต่อจากยูเนียนไปเชื่อมกับ MRT เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันแรกครับที่สกายวอล์กเฟส 2ได้เปิด ให้ใช้แล้ว เป็นทางเชื่อมที่ต่อ จากไอ้ตรงยูเนียนมอลล์ไปหน้า MRT ครับ
ทีนี้พอตรงเฟส 2 เปิดครบแล้วก็สามารถเดินเชื่อมไป MRT ได้โดยที่ไม่ต้อง เปียกฝนเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ นับว่าเป็นทางเลือกที่สะดวกกว่าสวนจตุจักรเลยก็ว่าได้ครับ
มารอบนี้ลิฟต์เขาก็เปิดใช้งานแล้วครับ แล้วก็มีป้ายติดให้คนรู้ด้วยครับว่า เดินไป MRT ไปยังไง อันนี้ก็เหมือนเขาเตรียมป้าย คันนั้นถ้า ให้เดาก็คือ104ฮะ มีขอทาน เอ้ย ไม่ใช่ มีขายของไหมครับ เนี่ยมีป้ายเตือนมีป้ายบอกด้วย เนี่ยเฟส2เปิดแล้วครับ อันนั้นคือทางลงทางออก3ครับ อันนี้คือทางเดินเชื่อมไป BTS อันนี้คือทางเชื่อมไปพหลทางออก3ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทางออก4ครับ
เนี่ยครับแต่ก่อนตอนที่ตรงนี้ยังไม่เปิดให้บริการเราก็จะไปใช้กันทางออก3ครับแล้วเวลาฝนตกก็คือเปียกครับ แต่ทีนี้พอสกายวอล์กตรงนี้เปิดให้ใช้เวลาฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเปียกอีกแล้วครับเพราะว่ามีหลังคากันไปตลอดทางยกเว้นตอนฝนสาด ส่วนตรงที่สถานีสวนจตุจักรที่เชื่อมกับ BTS ตรงนั้นก็ไม่มีหลังคากันไปตลอดทางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมันก็จะเปียกแต่เขาคงไม่สร้างครับเพราะว่าเขาคงจะใช้ตรงนี้เป็นหลักมากกว่า เพราะผมคิดว่าคนที่มาจากคูคตส่วนมากถ้าจะมาต่อรถไฟฟ้า MRT ก็น่าจะลงสถานี5แยกแล้วก็เดินเชื่อมแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเราลงบันไดเลื่อนไปดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี่มันบันไดเลื่อนขึ้นนี่นะ โอ้ใช้ไม่ได้มันบันไดเลื่อนขึ้นนะ อ๋อเขาให้มันลงบันไดเอาครับหรือไม่ก็มีลิฟต์ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูว่าลิฟต์มันเปิดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยว อันนี้คือป้าย สายสีเขียวสายสีน้ำเงินอ๋อ อ๋อลิฟต์เปิดแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลงบันไดดีกว่า ลิฟต์มันไม่ได้ต่อกันนี่นะ ข้างในก็คือเหมือนของ BTS ครับเดี๋ยวเราไปลงบันไดดีกว่า ลงบันไดมาก็จะเจอทางเข้ารถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าเลยครับ ตรงนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับโน่นนะลิฟต์มันก็จะลงมาตรงนี้ ก็จะมีป้ายบอกว่าทางเดินเชื่อม แล้วนี่ก็คือทางเข้ามา ก็จะมีป้ายบอก
พอสกายวอล์กอันนี้สร้างเสร็จแล้วเปิดให้ใช้ทีนี้เวลาฝนตกก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเปียกฝนอีกแล้วครับเป็นการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องเปียกฝนเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปครับ คลิปพาชมสกายวอล์คทางเชื่อมรถไฟฟ้าก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ